จงใช้ชีวิตให้สนิทกับเงิน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทอง นอกจากต้องทำงานหนักแล้ว นี่คืออีกทัศนคติหนึ่งเกี่ยวกับเงินที่คุณไม่ควรพลาด เพราะมันจะทำให้คุณมองเงิน ในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง จงมองเงินเป็นเพื่อนรัก และจงสนิทกับเงิน รู้หรือเปล่า การมองเงินเป็นเพื่อนรักและสนิทกับเงิน มันเหมือนกับการที่เรามีเพื่อนซี้สักคนเลย ลองนึกภาพว่าเงินเป็นเพื่อนที่เราสนิทสุดๆ เวลาเจอกันก็ทักทายกันอย่างอบอุ่น ไง ตังมาแล้วเหรอ แทนที่จะกลัวกลัวกล้ากล้าหรือเกรงเกรง เวลาเจอเงิน เราก็ชิวๆสบายๆ เหมือนเจอเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย เวลาคิดถึงเพื่อนรัก เรามักจะนึกถึงแต่เรื่องดีๆ ใช่ไหมล่ะ กับเงินก็เหมือนกัน แทนที่จะคิดว่า โอ้ย เงินหายาก หรือเงินทองเป็นของนอกกาย ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ดูสิ คิดซะว่า เงินเป็นเพื่อนที่ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น หรือเงินเป็นเพื่อนที่ช่วยให้เราได้ทำในสิ่งที่ฝันไว้ เพื่อนที่ดีมักจะอยู่เคียงข้างเราเสมอใช่ไหม เงินก็เช่นกัน ถ้าเราดูแลมันดีๆ มันก็จะอยู่กับเราไปนานๆ เหมือนกับที่เราใส่ใจเพื่อน ชวนไปกินข้าว ไปเที่ยวเล่น หรือทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน เราก็ต้องใส่ใจเงินแบบนั้น วางแผนการใช้ การเก็บ การลงทุนให้ดี เงินก็จะอยู่กับเราไปนานๆ และเติบโตไปพร้อมกับเรา แต่รู้ไหม บางทีเพื่อนก็อาจจะไม่อยู่กับเราตลอดเวลา บางครั้งก็ต้องจากกันไปบ้าง เงินก็เหมือนกัน บางทีมันก็ต้องออกไปทำภารกิจ เช่นไปจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าอาหาร หรือซื้อของจำเป็น แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเรารู้จักวิธีดึงดูดเงิน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมัน มันก็จะกลับมาหาเราเสมอ เหมือนเพื่อนที่แม้จะไปไหนมาไหน สุดท้ายก็กลับมาหากันอยู่ดี ลองคิดดูว่าถ้าเราทะเลาะกับเพื่อน มันจะรู้สึกแย่แค่ไหนใช่ไหม กับเงินก็เหมือนกัน ถ้าเราคิดลบกับเงิน บ่นว่ามันตลอด หรือใช้มันอย่างไม่ระมัดระวัง มันก็เหมือนเราทะเลาะกับเพื่อนนั่นแหละ แล้วเพื่อนก็อาจจะเลิกคบกับเราไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเรามองเงินในแง่บวก เห็นคุณค่าของมัน และใช้มันอย่างฉลาด มันก็เหมือนกับเราดูแลความสัมพันธ์กับเพื่อนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เวลาเราอยู่กับเพื่อนสนิท เรามักจะรู้สึกสบายใจ เป็นตัวของตัวเองใช่ไหม กับเงินก็ควรจะเป็นแบบนั้นครับ อย่าเกรง อย่ากลัว แต่ก็อย่าประมาทนะ ให้รู้สึกสบายใจเวลาคิดถึงเรื่องเงิน เหมือนกำลังคุยกับเพื่อนซี้ คิดวางแผนอนาคตด้วยกัน แชร์ความฝันให้กันฟัง แล้วช่วยกันทำให้มันเป็นจริง และเหมือนกับที่เพื่อนแท้มักจะชวนเราทำอะไรดีๆ เงินก็เหมือนกัน มันสามารถชวนเราทำสิ่งดีๆได้ เช่นช่วยเหลือคนอื่น ลงทุนในตัวเอง หรือสร้างธุรกิจที่มีประโยชน์ต่อสังคม ลองคิดดูว่า เงินเป็นเพื่อนที่ชวนเราทำสิ่งดีๆแบบนี้ มันจะน่าสนิทด้วยแค่ไหน แต่ก็อย่าลืมนะ เหมือนกับที่เราไม่ควรยึดติดกับเพื่อนจนเกินไป กับเงินก็เช่นกัน อย่าหมกมุ่นกับการหาเงินมากเกินไปจนลืมสิ่งสำคัญอื่นๆในชีวิต เช่นครอบครัว สุขภาพ หรือการพักผ่อน ให้มองว่าเงินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ดี ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งดื่มกาแฟกับเงิน เหมือนนั่งคุยกับเพื่อนสนิท คุยกันอย่างสบายๆ วางแผนอนาคตด้วยกัน หัวเราะกับมันบ้าง ปรึกษามันบ้าง แล้วคุณจะรู้สึกว่าเงินไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และพาคุณไปสู่ความฝันที่คุณอยากไปให้ถึง นี่แหละ คือการมองเงินเป็นเพื่อนรักและสนิทกับเงิน มันไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหม แค่เปลี่ยนมุมมองนิดหน่อย แล้วคุณจะเห็นว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินนั้น มันทำให้ชีวิตสนุก และมีความหมายมากขึ้นเยอะเลยล่ะ สอง เลิกพูดคำเหล่านี้กับตัวเอง เงินไม่พอ ไม่มีเงิน เงินหายาก บ้านเราจน การเลิกพูดคำเหล่านี้ เป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ และความสัมพันธ์ของเรากับเงิน คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความคิดของเรา แต่ยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึก พฤติกรรม และในที่สุดคือผลลัพธ์ทางการเงินของเราด้วย เมื่อเราพูดว่า เงินไม่พอ หรือ ไม่มีเงินบ่อยๆ เราก็กำลังตอกย้ำความรู้สึกขาดแคลนให้กับตัวเอง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียดความวิตกกังวล และการตัดสินใจทางการเงินที่ไม่ดี เช่นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อประชดชีวิต หรือการไม่กล้าลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง นอกจากนี้ การพูดว่าเงินหายาก ยังอาจทำให้เรามองข้ามโอกาสในการสร้างรายได้ที่อยู่รอบตัว เพราะสมองของเราถูกตั้งโปรแกรมให้เชื่อว่ามันยากเกินไป การพูดว่าบ้านเราจนนั้นเป็นการตีตราตัวเองและครอบครัว ซึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นใจ และการมองเห็นศักยภาพของตัวเอง คำพูดนี้อาจทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีทางเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินได้ ซึ่งเป็นความคิดที่จำกัดโอกาสในการพัฒนาตนเอง และสร้างความมั่งคั่ง แทนที่จะพูดคำเหล่านี้ เราควรเปลี่ยนมาใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ และเสริมพลังให้กับตัวเอง เช่น ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะจัดการเงินให้ดีขึ้น ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ ฉันมีทักษะและความสามารถที่มีค่า หรือครอบครัวของฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งทีละก้าว คำพูดเหล่านี้จะช่วยสร้างมุมมองเชิงบวก และกระตุ้นให้เราลงมือทำเพื่อปรับปรุงสถานะทางการเงิน การเปลี่ยนคำพูดเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะปฏิเสธความเป็นจริง หรือสถานการณ์ทางการเงินที่ท้าทาย แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองและวิธีการรับมือกับสถานการณ์นั้นๆ แทนที่จะพูดว่าเงินไม่พอ เราอาจจะพูดว่าฉันกำลังหาวิธีเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นการมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหา แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา การพูดในเชิงบวกและสร้างสรรค์ จะช่วยเปิดใจเราให้มองเห็นโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้และจัดการเงิน เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีต่อเงิน เราจะมีแนวโน้มที่จะกล้าเสี่ยงมากขึ้น กล้าที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือลองทำธุรกิจที่เราสนใจ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางการเงินที่ดีขึ้น นอกจากนี้ การเปลี่ยนคำพูดยังส่งผลต่อพลังงาน และความรู้สึกของเรา เมื่อเราพูดในเชิงบวก เราจะรู้สึกมีพลังและมีแรงจูงใจมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในเชิงบวกมากขึ้น ทั้งหมดนี้สามารถนำไปสู่โอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นได้ การเปลี่ยนคำพูด ยังช่วยเปลี่ยนความเชื่อและทัศนคติของเราต่อเงิน แทนที่จะมองว่าเงินเป็นสิ่งที่หายากหรือไม่พอ เราเริ่มมองว่าเงินเป็นสิ่งที่สามารถสร้างและจัดการได้ เราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง และความสามารถในการสร้างรายได้ ซึ่งจะนำไปสู่การตัดสินใจทางการเงินที่ดีขึ้น และการลงทุนในตัวเองมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนคำพูดไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน มันต้องอาศัยความพยายามและความสม่ำเสมอ เราอาจจะต้องเตือนตัวเองบ่อยๆ และแก้ไขตัวเองทุกครั้งที่หลุดไปพูดคำเก่าๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คำพูดใหม่ๆ จะกลายเป็นความเคยชิน และส่งผลต่อความคิดและพฤติกรรมของเราในที่สุด การเปลี่ยนคำพูดเกี่ยวกับเงิน ยังเป็นการฝึกฝนการมีสติ และการควบคุมความคิดของเราด้วย เมื่อเราตระหนักถึงคำพูดของตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบความคิดอื่นๆ ที่อาจจำกัดเราในด้านอื่นๆ ของชีวิตด้วย นี่อาจนำไปสู่การพัฒนาตนเองในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องการเงิน การเลิกพูดคำที่สื่อถึงความขาดแคลน และเปลี่ยนมาใช้คำพูดที่สร้างสรรค์และเสริมพลัง ไม่เพียงแต่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตเราเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยรวม ทำให้เรามีความสุข มีความหวัง และมีแรงบันดาลใจในการสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะในด้านการเงินหรือด้านอื่นๆก็ตาม สาม จงใช้เงินลงทุน เพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การใช้เงินลงทุน เพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวนั้น เป็นเหมือนการปลูกต้นไม้แห่งความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งจะค่อยๆเติบโตและแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา แทนที่เราจะใช้เงินทั้งหมดไปกับความสุขในระยะสั้น เราแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาลงทุน เพื่อให้มันงอกเงยและทำงานแทนเรา การลงทุนระยะยาวนั้น อาศัยหลักการสำคัญ คือพลังแห่งดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเปรียบเสมือนลูกบอลหิมะที่กลิ้งลงเขา ยิ่งกลิ้งนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น เงินที่เราลงทุนจะสร้างผลตอบแทน และผลตอบแทนนั้นก็จะสร้างผลตอบแทนต่อไปเรื่อยๆ ทำให้เงินของเราเติบโตแบบทวีคูณ การลงทุนระยะยาว ยังช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดในระยะสั้น เพราะเมื่อเรามองในภาพรวมระยะยาว ความผันผวนเหล่านั้นจะกลายเป็นเพียงคลื่นเล็กๆ ในมหาสมุทรแห่งการเติบโต เราไม่จำเป็นต้องกังวลกับการขึ้นลงรายวันหรือรายเดือน แต่มุ่งเน้นไปที่แนวโน้มการเติบโตในระยะยาวแทน นอกจากนี้ การลงทุนระยะยาว ยังช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวม เมื่อเวลาผ่านไป เศรษฐกิจมักจะเติบโตขึ้น บริษัทต่างๆ ก็จะมีกำไรมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้มูลค่าการลงทุนของเราเพิ่มขึ้นตามไปด้วย การลงทุนระยะยาวยังช่วยสร้างวินัยทางการเงินให้กับเรา เพราะมันต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอ เราต้องฝึกที่จะไม่ใช้เงินทั้งหมดที่หาได้ แต่แบ่งส่วนหนึ่งไว้เพื่ออนาคต ซึ่งนิสัยนี้จะช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นในระยะยาว ที่สำคัญ การลงทุนระยะยาว ช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป เงินที่เราลงทุนจะเติบโตจนกลายเป็นแหล่งรายได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะมากพอที่จะทำให้เราไม่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานเพียงอย่างเดียว เราอาจจะมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณก่อนกำหนด การทำงานที่รัก หรือการใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น การลงทุนระยะยาวยังเป็นการสร้างมรดกให้กับคนรุ่นต่อไป เงินที่เราลงทุนและงอกเงยขึ้นนั้น อาจจะกลายเป็นทุนการศึกษาสำหรับลูกหลาน หรือเป็นเงินก้อนที่ช่วยให้พวกเขาเริ่มต้นชีวิตได้อย่างมั่นคง สุดท้ายแล้ว การใช้เงินลงทุน เพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างความมั่นคงทางการเงิน แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางจิตใจด้วย เพราะเมื่อเรารู้ว่าเรามีแผนการเงินที่ดีสำหรับอนาคต เราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งนี่แหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริง การมีทั้งความมั่นคงทางการเงิน และความสุขในชีวิต
สี่
ลองเปลี่ยนมุมมองจาก ไม่มีเงินมากพอ
เป็น
มีเงินเพียงพอ เป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติที่สำคัญมากๆในเรื่องการเงิน มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินในบัญชีของเรา แต่มันเกี่ยวกับวิธีที่เรามอง และใช้ชีวิตกับเงินที่เรามีต่างหาก คนที่คิดว่าไม่มีเงินมากพอ มักจะรู้สึกเครียดวิตกกังวล และไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เสมอ พวกเขามักจะคิดว่าถ้าฉันมีเงินมากกว่านี้อีกนิด ฉันจะมีความสุข แต่พอได้เงินเพิ่มมาก็ยังรู้สึกว่าไม่พออยู่ดี เหมือนวิ่งไล่จับเงาที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองเป็นมีเงินเพียงพอ เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เราจะรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามี แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกขาดแคลนตลอดเวลา แล้วเราจะเปลี่ยนมุมมองนี้ได้ยังไงล่ะ ก็มีหลายวิธีนะ
หนึ่ง
เริ่มจากการสำรวจค่าใช้จ่ายจริงๆของเรา บางทีเราอาจจะพบว่าเรามีพอใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นจริงๆแล้ว สอง ฝึกการรู้จักพอ ลองมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะก็มีความสุขได้ สาม เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีต แทนที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น เราอาจจะพบว่าเราก้าวหน้าขึ้นมากแล้ว
สี่
ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่สมเหตุสมผล แทนที่จะฝันถึงการเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน
ห้า
ฝึกการใช้จ่ายอย่างมีสติ รู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็น แล้วเราจะพบว่าเรามีเงินเหลือมากขึ้น แล้วการคิดแบบนี้มันดียังไงล่ะ โอ้โห มันดีมากเลยนะ หนึ่ง ลดความเครียดและความวิตกกังวล เมื่อเรารู้สึกว่ามีพอเราก็จะไม่กังวลเรื่องเงินตลอดเวลา สอง มีความสุขมากขึ้นกับปัจจุบัน แทนที่จะรอให้มีเงินมากกว่านี้ถึงจะมีความสุข สาม ตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้น เพราะเราไม่ได้ทำอะไรด้วยความรู้สึกขาดแคลนอีกต่อไป สี่ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง เพราะเราไม่ได้เปรียบเทียบหรืออิจฉาใครอีกแล้ว ห้า มีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น เพราะเรารู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่ได้รับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่พยายามหาเงินเพิ่มนะ การคิดว่ามีเงินเพียงพอ ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนาตัวเอง หรือไม่แสวงหาโอกาสใหม่ๆ แต่มันหมายถึงการที่เรามีความสุขและพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ในขณะที่ยังคงทำงานหนักและฉลาดขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีกว่า จริงๆ แล้วการคิดแบบมีเงินเพียงพอ อาจทำให้เราหาเงินได้มากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่า หนึ่ง เรามีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่ามีพอ เราจะกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น กล้าที่จะลองทำธุรกิจใหม่ๆ หรือขอเลื่อนตำแหน่ง สอง เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เมื่อเราไม่เครียดเรื่องเงินตลอดเวลา สมองเราก็จะโล่งพอที่จะคิดไอเดียใหม่ๆ ที่อาจจะสร้างรายได้เพิ่ม สาม เรามีความสุขในการทำงานมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ผลงานที่ดีขึ้น และโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือน สี่ เราใช้เงินอย่างฉลาดมากขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่ามีพอ เราจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อประชดชีวิต หรือเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว ห้า เรามีพลังงานมากขึ้นในการทำงานและพัฒนาตัวเอง เพราะไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา การเปลี่ยนมุมมองจากไม่มีเงินมากพอ เป็นมีเงินเพียงพอ ไม่ได้เกี่ยวกับการยอมแพ้ หรือลดความทะเยอทะยานลง แต่เป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากสิ่งที่เราขาด มาเป็นสิ่งที่เรามี มันเป็นการสร้างสมดุลระหว่างความพอใจในปัจจุบัน กับความปรารถนาที่จะเติบโตในอนาคต เมื่อเรามองว่าเรามีเพียงพอ เราจะมีความสุขมากขึ้น มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น และมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเงิน ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การตัดสินใจทางการเงินที่ดีขึ้น และอาจจะนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้นในที่สุด แต่ที่สำคัญที่สุดคือ มันจะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุข และมีความหมายมากขึ้น ไม่ว่าจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ก็ตาม ห้า จงมองเงินเป็นพลังงานที่หมุนเวียน การมองเงินเป็นพลังงานที่หมุนเวียนนั้น เป็นแนวคิดที่น่าสนใจ และมีประโยชน์มากในการจัดการการเงินและชีวิต แทนที่จะมองเงินเป็นสิ่งของที่มีจำกัด และต้องกักตุนไว้ เรามองมันเป็นพลังงานที่ไหลเวียนไปมา เข้าและออกจากชีวิตเราอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรามองเงินเป็นพลังงานหมุนเวียน เราจะเห็นว่าเงินไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่มันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เหมือนกระแสน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ เงินที่เราได้รับมาวันนี้ อาจจะถูกใช้จ่ายออกไปพรุ่งนี้ และกลายเป็นรายได้ของคนอื่น แล้วก็หมุนเวียนกลับมาหาเราในรูปแบบอื่นอีกครั้ง นี่คือวงจรของเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุด การมองเงินแบบนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่า การใช้จ่ายเงินไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการส่งพลังงานออกไปในระบบ ซึ่งจะกลับมาหาเราในรูปแบบอื่นๆ เช่นสินค้า บริการ ประสบการณ์ หรือโอกาสใหม่ๆ ในทำนองเดียวกัน การหาเงินก็ไม่ใช่การแย่งชิงจากผู้อื่น แต่เป็นการรับพลังงานที่หมุนเวียนมาถึงเรา แนวคิดนี้ยังช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับการขาดแคลน เพราะเมื่อเรามองเงินเป็นพลังงานที่หมุนเวียน เราจะเห็นว่ามันไม่มีวันหมด มีแต่จะไหลเวียนไปมา การคิดแบบนี้ทำให้เรามีทัศนคติที่เปิดกว้าง และพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ นอกจากนี้ การมองเงินเป็นพลังงานหมุนเวียน ยังช่วยให้เราเข้าใจความสำคัญของการให้และการรับ เหมือนกับที่เราต้องหายใจเข้าและหายใจออก การให้เงินออกไป ก็เป็นส่วนสำคัญพอๆกับการรับเงินเข้ามา การให้อย่างมีเหตุผลและด้วยความเต็มใจ จะช่วยให้พลังงานของเงินไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น แนวคิดนี้ยังสอดคล้องกับหลักเศรษฐศาสตร์ ที่ว่าเงินต้องหมุนเวียน เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ถ้าทุกคนเก็บเงินไว้เฉยๆ โดยไม่ใช้จ่ายหรือลงทุน เศรษฐกิจก็จะชะงัก แต่เมื่อเงินถูกใช้จ่ายหรือลงทุน มันจะสร้างงาน สร้างผลิตภัณฑ์ และสร้างมูลค่าเพิ่มในระบบเศรษฐกิจ การมองเงินเป็นพลังงานหมุนเวียน ยังช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับความมั่งคั่ง แทนที่จะวัดความมั่งคั่งจากจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัญชี เราอาจจะมองว่าความมั่งคั่งคือความสามารถในการสร้าง และรักษาการไหลเวียนของเงินในชีวิตเรา นั่นหมายถึงการมีทักษะ ความรู้ และเครือข่าย ที่จะช่วยให้เราสร้างรายได้ และใช้เงินอย่างชาญฉลาด แนวคิดนี้ยังส่งเสริมให้เรามีความรับผิดชอบต่อการใช้เงินมากขึ้น เพราะเราตระหนักว่าวิธีที่เราใช้เงิน จะส่งผลต่อการไหลเวียนของพลังงานนี้ในระบบใหญ่ การใช้เงินอย่างมีจริยธรรมและรับผิดชอบ จะช่วยสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลดีกลับมาหาเราในที่สุด อย่างไรก็ตาม การมองเงินเป็นพลังงานหมุนเวียน ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องวางแผนหรือจัดการการเงินอย่างรอบคอบ แต่มันหมายถึงการมีทัศนคติที่ยืดหยุ่น และเปิดกว้างมากขึ้น พร้อมที่จะปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของกระแสการเงินในชีวิตเรา ในท้ายที่สุด การมองเงินเป็นพลังงานที่หมุนเวียน ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเงิน ลดความเครียดและความกังวล และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเข้ามาในชีวิต มันทำให้เราเห็นว่าเงินเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่า และช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างสมดุล และมีความหมายมากขึ้น โดยไม่ยึดติดกับตัวเลขในบัญชีธนาคารมากจนเกินไป หก จงมองเงินเป็นพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลง มันเหมือนกับว่าเงินเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะ แต่แทนที่จะใส่ชุดรัดรูปแล้วบินไปรอบๆเมือง มันใช้พลังพิเศษในการเปลี่ยนแปลงโลกของเราให้ดีขึ้น ลองนึกภาพว่าเงินเป็นเหมือนน้ำสะอาด ที่สามารถหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโต ยิ่งเรารู้จักใช้น้ำหรือเงินอย่างชาญฉลาด เราก็ยิ่งสามารถปลูกต้นไม้ได้มากขึ้น สร้างป่าที่อุดมสมบูรณ์ได้กว้างขึ้น นี่แหละคือพลังของเงินที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะ แม้แต่เงินเล็กๆ น้อยๆ ก็มีพลังมหาศาลเหมือนกัน เหมือนกับที่หยดน้ำเล็กๆ หลายๆ หยดรวมกัน สามารถสร้างมหาสมุทรได้ เงินของเราทุกบาททุกสตางค์ก็เช่นกัน มันมีพลังที่จะสร้างคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ ลองคิดดูนะ ถ้าเราใช้เงิน ยี่สิบ บาทซื้อขนมให้เด็กข้างบ้านที่ไม่มีอะไรกิน เราอาจจะเปลี่ยนวันที่แย่ๆทั้งวันของเขาให้กลายเป็นวันที่มีความสุขได้ หรือถ้าเราเก็บเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อวันเพื่อส่งน้องเรียน เราก็กำลังสร้างอนาคตที่สดใสให้กับคนคนหนึ่ง นี่แหละคือพลังของเงินที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ แต่รู้ไหมพลังของเงินไม่ได้จำกัดอยู่แค่การช่วยเหลือคนอื่นนะ มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเองได้ด้วย ลองนึกภาพว่าเราเก็บเงินไปเรียนคอร์สออนไลน์สักตัว เงินที่เราจ่ายไปอาจจะเปิดโลกใหม่ให้เรา ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆ มีทักษะใหม่ๆ และอาจจะนำไปสู่อาชีพใหม่ที่เราฝันไว้ก็ได้ นี่ไง เงินกำลังเปลี่ยนชีวิตเราอย่างสิ้นเชิงเลย หรือจะมองในแง่ของธุรกิจก็ได้ ลองนึกภาพว่าเรามีไอเดียเจ๋งๆ ที่จะแก้ปัญหาให้คนในชุมชน แต่เราต้องใช้เงินลงทุนเพื่อทำให้มันเป็นจริง พอเราลงทุนไป ธุรกิจของเราก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาให้คนเป็นร้อยเป็นพัน สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน นี่แหละ พลังของเงินที่สามารถสร้างผลกระทบในวงกว้างได้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมว่าพลังยิ่งใหญ่ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะ ฟังดูเหมือนคำพูดลุงเบนในสไปเดอร์แมนเลย การใช้เงินเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้น เราต้องคิดให้รอบคอบ ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่สร้างผลกระทบเชิงลบให้กับใคร และต้องคำนึงถึงผลระยะยาวด้วย ลองนึกภาพว่าเงินเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เรากำลังจะหว่าน เราต้องเลือกว่าจะหว่านมันที่ไหน อย่างไร เพื่อให้มันเติบโตและสร้างผลผลิตที่ดีที่สุด บางทีเราอาจจะเลือกหว่านมันในโครงการการศึกษา บางทีอาจจะเป็นโครงการด้านสิ่งแวดล้อม หรือบางทีอาจจะเป็นการพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเลือกทางไหน สิ่งสำคัญคือเราต้องมั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์ของเรา หรือเงินของเรา จะเติบโตและสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน และนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของการมองเงิน เป็นพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลง มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกการตัดสินใจเกี่ยวกับเงินของเรานั้นมีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่าย การออม หรือการลงทุน ทุกอย่างล้วนมีผลต่อโลกรอบตัวเรา ลองนึกภาพว่าทุกครั้งที่เราจับเงินสักบาท เราก็กำลังถือไม้กายสิทธิ์แห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือ เราจะใช้มันวาดภาพอนาคตแบบไหน จะสร้างโลกที่ดีกว่าเดิมอย่างไร นี่แหละคือพลังที่แท้จริงของเงิน มันไม่ใช่แค่กระดาษหรือเหรียญ แต่มันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลง ที่เราอยากเห็นในโลกนี้ได้จริงๆ เจ็ด จงสร้างทัศนคติที่ดีต่อเงิน และถ่ายทอดสู่คนรอบข้าง การสร้างทัศนคติที่ดีต่อเงิน และถ่ายทอดสู่คนรอบข้างนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมันไม่เพียงแต่จะส่งผลดีต่อชีวิตของเราเอง แต่ยังสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อคนที่เรารักและสังคมรอบตัวเราด้วย ทัศนคติที่ดีต่อเงินเริ่มต้นจากการมองเงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิต เราควรเห็นคุณค่าของเงินในฐานะสิ่งที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย และสร้างชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไล่ล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การมีทัศนคติแบบนี้ จะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่สมดุลกับเงิน ไม่หมกมุ่นจนเกินไป และไม่ละเลยความสำคัญของมัน นอกจากนี้ เราควรมองเงินด้วยความรู้สึกขอบคุณและความรับผิดชอบ ขอบคุณสำหรับสิ่งที่เงินช่วยให้เราทำได้ และรู้สึกรับผิดชอบที่จะใช้มันอย่างฉลาด และมีจริยธรรม ทัศนคติแบบนี้จะช่วยให้เราใช้เงินอย่างมีสติและสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่าย การออม หรือการลงทุน การถ่ายทอดทัศนคติที่ดีต่อเงินสู่คนรอบข้างนั้น เราสามารถทำได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงคือการพูดคุยเรื่องเงินอย่างเปิดเผยและสร้างสรรค์ แบ่งปันประสบการณ์และบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ ส่วนทางอ้อมคือการเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการเงิน แสดงให้เห็นถึงการใช้เงินอย่างมีความสุข และมีความรับผิดชอบ ที่สำคัญ เราต้องเข้าใจว่าทุกคนมีความสัมพันธ์กับเงินที่แตกต่างกัน ดังนั้น การถ่ายทอดทัศนคติที่ดี จึงต้องทำด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่การยัดเยียดความคิดของเรา แต่เป็นการแบ่งปันมุมมอง และเปิดโอกาสให้คนรอบข้างได้เรียนรู้ และพัฒนาทัศนคติของตัวเองต่อเงิน การสร้างและถ่ายทอดทัศนคติที่ดีต่อเงิน เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะมันไม่เพียงแต่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเราและคนรอบข้าง แต่ยังสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในวงกว้างได้อีกด้วย เมื่อผู้คนมีทัศนคติที่ดีต่อเงิน พวกเขาจะใช้เงินอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ